พี่ เมื่อไหร่พี่จะหย่ากับแฟนสักทีอะ หนูไม่อยากอยู่หลบๆซ่อนๆแบบนี้แล้วอะ
ยิ้ม ของแบบเนี้ย ต้องใช้เวลานะ ยังไงก็รอพี่หน่อยนะ
ถ้าอย่างนั้น พี่ก็ต้องมีอะไรปลอบใจหนูสักหน่อยแล้วแหละ
ได้สิคะ
อ้าวพี่กลับมาแล้วเหรอคะ ทำไมวันนี้กลับเย็นจัง
อ๋อ พอดีว่าพี่นัดกินข้าวกับลูกค้าน่ะเลยถึงบ้านช้าหน่อย
แล้วเหนื่อยไหมคะถ้าหนูเอาเสื้อไปเก็บให้นะ
นิดหน่อยค่ะ ขอบคุณนะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ
ได้ค่ะ
หนังสนุกไหมคะ
<laughs> สนุก
เอ้าพี่
อ้าวเพน มาได้ไงเนี่ย
พอดีหนูมาซื้อของใช้เข้าบ้านนะคะ แล้วนี่คืออะไรอะคะ
ดูไม่ออกจริงๆเหรอ เขาเบื่อแกแล้วไง เพราะว่าแกอะ ไม่แซ่บแบบฉัน เข้าใจเนาะ
เงียบเถอะยิ้ม
พี่กลับบ้านพร้อมหนูเถอะนะ
เขาจะหย่ากับแกแล้วจ้ะนางโง่ นี่จะมาชวนเขากลับบ้านอีก
คนในครอบครัวคุยกันน่ะ เธอแค่คนนอก ไม่เสือกได้ไหมอะ
นี่กล้าด่าฉันเหรอ
พอเถอะยิ้ม เพน เดี๋ยวเราค่อยกลับไปคุยกันที่บ้านเนาะ
ก็ได้ค่ะ
บาย
เพน พี่ว่าเราหย่ากันเถอะ คืนเราอยู่กันต่อไปอ่ะ คงไม่มีความสุขหรอก ส่วนเอกสารการหย่า พี่วางไว้บนโต๊ะแล้วนะ พี่เซ็นแล้ว เหลือแต่ของเพนน่ะ ยิ้ม พี่เลิกกับเพนแล้วนะ
จริงเหรอพี่ แบบเนี้ยเราก็อยู่กันได้แบบเปิดเผย ไม่ต้องหลบซ่อนๆแล้วใช่ปะ
ใช่ แต่ยิ้ม ทรัพย์สิน รถ บ้าน และทุกอย่างอ่ะ พี่ยกให้เพนไปหมดเลยนะ
เดี๋ยวนะพี่ อย่างนี้พี่ก็ไม่เหลืออะไรเลยดิ แล้วพี่จะเอาอะไรมาเลี้ยงดูหนูอะ
แต่เงินทองอ่ะมันเป็นของนอกกาย ยังไงอ่ะ พี่ก็หาให้ยิ้มใหม่ได้อยู่แล้ว ยิ้มเชื่อในความสามารถของพี่นะ
ตลกอ่ะพี่ ตอนเนี้ยพี่ไม่เหลืออะไรเลยนะ ความรักอ่ะมันไม่ใช่พี่พูดว่ารักแล้วพี่ก็จะอยู่กินกันได้แบบ no สน no care อะไรนะพี่มันรวมถึงการกระทำด้วย แล้วยิ่งถ้าพี่ไม่เหลืออะไรเลยแบบเนี้ย พี่จะเอาอะไรมารับประกันว่าพี่จะดูแลหนูได้อ่ะ
แต่ยิ้มเคยบอกว่า ยิ้มรักที่พี่เป็นพี่ชอบที่พี่เป็นพี่แบบนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่หนูพูด แต่ตอนที่หนูพูดอ่ะพี่ไม่ได้เหลือแต่ตัวแบบนี้ไง พี่จะให้หนูรอพี่สร้างอนาคตให้ตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งอะนะ ตื่นเถอะพี่ต้อม ต่อไปเนี้ยพี่ไม่ต้องติดต่ออะไรหนูมาแล้วนะ แล้วพี่ก็ไสหัวออกไปได้ละ
ยิ้ม ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่
เพน พี่ ทำตามที่เพนบอกแล้วนะ
แล้วเธอว่าไงบ้าง
เขาทิ้งพี่ไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรนะพี่ กลับบ้านเรากันนะ หนูทำกับข้าวไว้รอกินกับพี่อยู่นะ เดี๋ยวค่ะพี่ พี่ไปบอกกับผู้หญิงคนนั้นนะคะ ว่าพี่หย่ากับหนูแล้ว โดยที่ทรัพย์สมบัติของพี่ พี่ไม่เอาอะไรติดตัวไปเลย ถ้าผู้หญิงคนนั้นเขารับได้
ไม่ได้คิดว่าเรา ต้องเลิกกันไป
หนูจะยอมเซ็นใบหย่าให้กับพี่
แบบนี้ ไม่ได้เตรียมหัวใจ
แต่ถ้าเขารับไม่ได้
เผื่อ ไว้เมื่อเสียเธอไป
พี่กลับมานะ
อยากให้เรา ร
หันูพร้อมให้อภัยพี่เสมอ
กกันให้เหมือนที่แล้วมาคงไม่ได้
อ้าวพี่
ในเมื่อเธอได้ตัดสินใจ
กลับมาแล้วเหรอ พี่อยู่ไหม
เลือกใครอีกคน
เดี๋ยวหนูไปเอากับข้าวมาให้พี่กินนะ
เข้ามา หากดูด้วยตาก็คง
เดี๋ยวเพน พี่ขอโทษนะ
ไม่รู้
พี่แม่ทำแบบนั้นเลยอะ
ที่ปากแข็งไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไรนะพี่
ไม่เหมือนคนที่เสียใจ แต่ข้างในมันทรมาน มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้ว คนที่ใจหล่นหายมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ